วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่อง คิดดี พูดดี ทำดี ชีวิตดี ซึ่งเป็นหลักธรรมง่ายๆ แต่มีพลังมากในการเปลี่ยนชีวิตของเราและคนรอบข้างให้เจริญรุ่งเรือง การคิดดีหมายถึงการฝึกใจให้มีความเมตตา ปรารถนาดี และเห็นคุณค่าของตนเองและผู้อื่น เพราะทุกการกระทำและคำพูดเริ่มต้นจากความคิด ถ้าเราคิดโกรธ คำพูดก็จะหยาบ การกระทำก็จะรุนแรง ถ้าเราคิดด้วยความเมตตา คำพูดก็จะอ่อนโยน การกระทำก็จะอบอุ่น ตัวอย่างง่ายๆ ถ้าเช้าวันนี้เราตื่นด้วยใจที่คิดว่า วันนี้เราจะยิ้มให้กับทุกคนที่เจอ แม้จะเป็นเรื่องเล็ก แต่เราก็พบว่าทั้งวันของเราก็จะมีบรรยากาศที่เบาสบายขึ้น ข้อปฏิบัติเล็กๆที่ครูอยากจะแนะนำนะคะ ทุกเช้าก่อนเริ่มวันใหม่ ให้ตั้งใจคิดสามเรื่องดีๆที่เราอยากทำ เช่น วันนี้เราจะยิ้มให้กับคนใกล้ตัว หรือว่าเราจะช่วยใครสักคน หรือว่าเราต้องการที่จะพูดให้กำลังใจใครสักคนนะคะ คำพูดเป็นสิ่งที่ออกจากใจเราและสามารถเปลี่ยนแปลงใจของผู้อื่นได้ พระพุทธเจ้าสอนเรื่องวาจาสุภาษิต หรือการพูดให้เป็นประโยชน์ การพูดจริงแต่ไม่ทำร้ายใจใคร พูดไพเราะ แต่ไม่หลอกลวง พูดแล้วทำให้เกิดกำลังใจ คำพูดเพียงคำเดียวสามารถทำให้คนหมดกำลังใจได้นะคะ หรือว่าทำให้คนมีกำลังใจลุกขึ้นสู้ก็ได้เช่นกัน เหมือนเมล็ดพันธุ์ ถ้าเราหว่านคำพูดดีๆลงไปในใจของผู้อื่น เขาก็จะงอกงามไปในทางที่ดี วิธีปฏิบัติง่ายๆนะคะ ก่อนพูด ลองถามตัวเองสักสามอย่าง อย่างแรกก็คือ สิ่งนี้จริงหรือไม่ สิ่งนี้จำเป็นหรือไม่ และสิ่งนี้เป็นประโยชน์หรือไม่ การคิดดี การคิดดีพูดดีจะสมบูรณ์ได้ก็ต่อเมื่อเรานำไปสู่การทำดี การช่วยเหลือคนข้างทาง การยกของให้ผู้สูงอายุ การเก็บขยะที่ไม่ใช่ขยะของเรา การเสียสละเล็กๆน้อยๆ เพื่อให้ใครสักคนยิ้มได้ ทุกความดีแม้เล็กน้อยนะคะ ก็จะสะสมเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ในใจเรา พระพุทธเจ้าตรัสว่า การทำความดีแม้เพียงเล็กน้อย ย่อมไม่เสียเปล่า แปลว่า ไม่มีความดีใดสูญเปล่าเลย เมื่อคิดดีใจเราก็จะสะอาด เมื่อพูดดีสังคมรอบตัวก็จะสดใส เมื่อทำดีโลกนี้ก็จะน่าอยู่ ทั้งสามสิ่งเหมือนสามเหลี่ยมค่ะ ที่เสริมเข้ากันแล้วก็ชีวิตก็จะมั่นคง เราจะมีความสุขส่วนตัว และยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้างด้วยนะคะ ดังนั้นการฝึกคิดดีพูดดีทำดี จึงไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยค่ะ แต่คือการฝึกในทุกวันทุกขณะ ลองถามตัวเองตอนนี้สั้นๆว่า วันนี้เราคิดดีแล้วหรือยัง วันนี้เราพูดดีแล้วหรือยัง วันนี้เราทำดีแล้วหรือยัง ถ้ายังก็ไม่เป็นไรค่ะ พรุ่งนี้ยังมีโอกาสให้เริ่มใหม่เสมอ ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตด้วยพลังและความคิดที่ดี คำพูดที่สร้างสรรค์ และการกระทำที่งดงาม เพื่อให้ตัวเราและโลกใบนี้เต็มไปด้วยความสุข ความเมตตา และความเจริญรุ่งเรืองนะคะ สุดท้ายนี้ครูก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ฟังธรรมมาจนถึงณตอนนี้นะคะ สาธุ สาธุ สาธุ